ด่วน พายุเข้าไทยวันนี้ ฝนตกหนักถึงหนักมาก ระวังลมแรง หลังคากระพือ ต้นไม้หักโค่น สองวันรวด ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้พายุวิภาที่ค่อยๆอ่อนกำลังลง จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางพื้นที่จะมีฝนตกแช่ยาวนานแบบตลอดทั้งวัน ส่วนในภาคอื่นๆ จะมีฝนตกหนักในพื้นที่ใดบ้าง พายุจะเคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยในช่วงไหน และฝนตกหนักจะอยู่กับเราอีกกี่วัน พร้อมจับตาพายุลูกใหม่ที่ก่อตัวขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก จะเคลื่อนตัวไปในทิศทางใด ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา รวมถึงแผนที่กราฟิก จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าพายุโซนร้อนวิภาได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคเหนือที่จังหวัดน่าน ในช่วงกลางวันของวันนี้ หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าสู่จังหวัดพะเยาและเชียงรายในระยะถัดไป ยังคงส่งอิทธิพลทำให้บริเวณดังกล่าวรวมถึงบริเวณใกล้เคียงทั้งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลางฝั่งตะวันตก ที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือจะมีฝนตกหนักตกแช่ในหลายพื้นที่ บางพื้นที่จะมีฝนตกยาวนานเป็นชั่วโมง และจะมีลมกระโชกแรงติดตามมาด้วย ขอให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ติดตามเฝ้าระวัง เตรียมตัวรับมือ เนื่องจากฝนที่เกิดขึ้นอาจตกแบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันทั้งคืน ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ทำให้หลายพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมถึงดินโคลนถล่ม เนื่องจากในช่วงนี้ ผืนดินชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำ มีโอกาสเกิดดินถล่ม หรือดินสไลด์ ต้องติดตามรับมือและเฝ้าระวังกันเอาไว้ด้วย ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ วันนี้จะมีฝนเพียงเล็กน้อย หรือมีเพียงแค่กลุ่มเมฆครึ้มเคลื่อนตัวผ่านมาและผ่านไปเท่านั้น เนื่องจากร่องมรสุมได้เคลื่อนตัวสูงขึ้นไปพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ และพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลง จากพายุวิภาได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ร่องมรสุม อีกทั้งลมมรสุมที่พัดนำความชื้นเข้าสู่พายุเป็นส่วนใหญ่ พื้นที่ดังกล่าวจึงเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลความชื้น ทำให้มีฝนน้อยในวันนี้ และจะมีฝนกลับมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ เมื่อพายุเคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยการกระจายตัวของฝนจะเกิดขึ้นได้ดี ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ จากลักษณะดังกล่าวทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนถึงพื้นที่เสี่ยงภัยรับมือฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ สามสิบเจ็ด จังหวัดอันได้แก่บริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ จากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวในบริเวณภาคเหนือ ซึ่งมีพื้นที่สีแดง เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก รวมถึงบริเวณภาคกลางฝั่งตะวันตก และภาคตะวันออก หลังจากนั้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำพายุที่อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยไป พร้อมทั้งไปสลายตัวในบริเวณประเทศเมียนมา แต่ยังคงส่งผลทำให้ทั่วไทยมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงดึก จะเห็นได้ว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลางตอนบน และฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของภาค รวมถึงภาคตะวันออกตอนล่าง จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่กับมีลมแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีลมแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีลมแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่กับมีลมแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่กับมีลมแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่กับมีลมแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยมีฝนตกหนักและมีลมแรง โดยจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก หนองคาย และบึงกาฬ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนยังคงมีกำลังแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่ง หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมจะเห็นได้ว่าพายุวิภาได้สลายตัวลงในบริเวณประเทศเมียนมา แต่เริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก รวมถึงมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเกิดขึ้นบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ซึ่งเป็นตัวช่วยเหนี่ยวนำดึงดูดลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราให้ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงต่อเนื่อง และมีแนวโน้มว่าหย่อมความกดอากาศต่ำทั้งสองลูกนี้มีโอกาสทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุได้ แต่จากโมเดลเบื้องต้นพบว่าพายุทั้งสองลูกนี้จะเคลื่อนตัวเข้าหากัน โดยพายุที่อยู่ด้านบนมหาสมุทรแปซิฟิกมีขนาดใหญ่กว่าจึงดึงดูดพายุที่อยู่ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้ให้เข้ารวบรวมตัวกันเบื้องต้นมีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนตัวสูงขึ้นไปทางเกาะไต้หวันและจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนทางด้านทิศตะวันออกในระยะถัดไปโดยจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยนะคะจึงไม่ส่งผลกระทบโดยตรงเพียงแต่จะส่งผลกระทบทางอ้อมเหนี่ยวนำดึงดูดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่องซึ่งมาดูโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งจากอิทธิพลของลมมรสุมที่มีกำลังค่อนข้างแรงประกอบกับร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง จากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของภาคภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกตอนบนและภาคใต้ตอนบนจากนั้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นเริ่มมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนในขณะที่ช่วงดึกยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกตอนล่างและภาคใต้ตอนบนซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศแจ้งเตือนถึงพื้นที่เสี่ยงภัยรับมือฝนตกหนักถึงหนักมากในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่บริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดนครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดอุทัยธานีและกาญจนบุรี ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก จันทบุรี และตราด พื้นที่เสี่ยงภัยที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ให้ติดตามสถานการณ์และเตรียมตัวรับมืออย่างใกล้ชิดนะคะ หลังจากนั้นมาดูโมเดลต่อไปในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ตามที่แอดมินได้กล่าวไว้แล้วว่าจะมีพายุที่ก่อตัวขึ้นอีกหนึ่งลูกบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์ รวมถึงพายุที่ก่อตัวขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ยังคงเหนี่ยวนำดึงดูดทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรามีกำลังค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทั่วไทยยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งแต่ภาพรวมฝนจะลดน้อยลงเนื่องจากอิทธิพลเดียวที่ส่งผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทยของเรานั่นคืออิทธิพลของลมมรสุมเท่านั้นฝนจึงลดลงในหลายพื้นที่การขยับตัวของฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเมื่อพายุทั้งสองลูกนี้เคลื่อนตัวสูงขึ้นไปในบริเวณเกาะไต้หวันและเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งทำให้การดึงดูดความชื้นไปหล่อเลี้ยงพายุนั้นเบาบางลงบริเวณประเทศไทยของเราจะกลับมามีการกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายเอาไว้ว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรกฎาคม ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคกลางคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากฝั่งตะวันตกของภาค ภาคตะวันออกคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนบนของภาค ภาคใต้ฝั่งตะวันตกคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณตอนบนของภาคกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังอ่อนลงโดยยังคงมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง สภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนฝนฟ้าคะนองที่ยังคงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่แบบต่อเนื่องขอให้ทุกท่านติดตามรับมือเฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นรวมทั้งให้ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ